สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมา preview ตัวละครที่เป็นที่ฮือฮากันมากที่สุด
All registered personnel have been transferred to the Earth.
ในช่วงเวลา นี้นะครับผมนั่น
We have to protect this place at all costs.
ก็คือ Pilgrim ตัวที่ เก้า โดโรธีนะครับผม
Commence Earth lockdown for the continuation of human civilization. Thanks to the Goddess Squad for fighting till the last minute on the surface. Thanks to Goddess Squad.
เอาโอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นผมต้องขอ disclaimer ไว้นิดนึงนะครับผมวันนี้ผมอัดคลิปอยู่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะซึ่งผมพยายามหาแปล แบบ Official ภาษาอังกฤษนะครับผมแต่ว่าผมไม่เจอเลยในเพจ Goddess of Victory NIKKE นะครับผมก็ผมได้ทำการแปล skill มาจาก live stream ของภาษาญี่ปุ่นนะครับผมเพราะฉะนั้นผมแปลภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็จะมีเพื่อนๆแล้วก็ community ช่วยแปลแล้วก็ผมก็พยายามรวบรวมข้อมูลมาให้ละเอียดที่สุดเพื่อให้มันคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดแต่ก็มันอาจจะไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อมูลนี้เป็น Official แล้วนะแต่ว่าแค่แปลเฉยๆนะครับผมไม่รู้ว่าแปลถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะอ่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชม พี วี ของน้องโดโรธีแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจของช่องนะครับผม
さあ、すべてを終わらせましょうか。
สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใครนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผมและเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารักและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่าหนึ่งปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center เอาโอเคครับเพื่อนๆก็อันนี้เป็น skill ที่แปลมาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยถ้าสมมุติว่าผมแปลผิดหรือว่าอะไรก็ตามไงก็ขออภัยนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ role ของน้องกันเลยนะครับผมโดโรธีเป็น burst หนึ่ง Pilgrim cooldown ยี่สิบ วินะครับผมนั่นหมายความว่า cooldown ยี่สิบ วิตัวที่ทุกคนใช้กันอยู่นั่นก็คือน้องยายลิเตอร์ครับผมเป็นตัวที่ผมบ่นตลอดนะว่ามันเป็นตัวเก่งเกินไปสมควรเป็น Pilgrim ด้วยซ้ำเพราะว่าทำได้ทุกอย่างเลยนะครับผมก็คือ burst หนึ่ง cooldown ยี่สิบ วิเก่งที่สุดตอนนี้จะเป็นลิเตอร์นะครับผมทีนี้เนี่ยโดโรธีเนี่ยมีความสามารถพอที่จะมายืนทัดเทียมกับ ลิเตอร์ได้ไหมเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะอ่ะน้องเป็นธาตุน้ำนะครับผมเป็นตัวละครที่เดี๋ยวผมจะสรุป concept ให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะก็เป็นตัวละคร sup ปลอมแม้ในเนื้อเรื่องน้องจะเหลี่ยมกับผู้การนะครับผมแต่ว่าน้องยังเหลี่ยมแม้กระทั่ง role ตัวเองเลยนะครับผมก็คือเป็น support ที่ไม่ใช่ support สักเท่าไหร่เป็น เป็น feeling เหมือน support สายโจมตีอ่ะจริงๆคือ attacker ที่ถือของ support นะครับผมทำไมผมถึงพูดแบบนี้ผมจะให้ดู stat พื้นฐานของ role ทั้งสาม สาม role ภายในเกมนะก็คือ Attacker Defender แล้วก็ Supporter นะโอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นค่าพลัง base แค่ base เฉยๆนะครับผมผมย้ำนะค่าพลังนี้นับจากตัวละครนิเกะเลเวลสองร้อย core max เจ็ดนะครับผมอ่าแค่เลเวลสองร้อยเท่านั้นนะแล้วก็อ่าไม่นับในเรื่องของ stat พิเศษจากระบบความสัมพันธ์นะครับผมอ่าผมสรุปมาให้ดังนี้ครับผมถ้าเป็น Attacker เนี่ย Attack จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ถ้าเป็น Support เนี่ย base จะถูก fix เลยนะสำหรับ Attack นะครับผมทุกตัวละครเท่ากันหมดก็คืออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ด นะครับผมที่ต่างกันเนี่ยจะมีแค่ Defense นะครับผมสำหรับสาม role นี้นะแต่ว่าผมจะไม่พูดถึงแท้งนะครับผม Support เนี่ยมี Base Attack น้อยกว่า Attacker เนี่ยอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้ไม่นับเรื่องความสัมพันธ์นะแล้วก็ไม่นับเรื่องของสวมใส่นะครับผม ซึ่งมันจะทำให้ base เนี่ยต่ำกว่า Attacker แค่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ ห่างกันนิดเดียวถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวละครตัวนี้เป็นปืน เอ อาร์ และปืนเนี่ยผมเป็นอ่าเป็นปืนที่ผมคิดว่าหลายๆคนชอบรวมถึงผมด้วยนะก็คือเป็นปืนใช้งานง่ายมันค่อนข้างหวังพึ่งได้ทั้งกลางใกล้กลางไกลยิงได้ค่อนข้างเสถียรหมดเลยและ monster ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ระยะกลางนะครับผมก็ถือว่าทำ damage ได้คงที่แหละสำหรับผมทีนี้ปืนดีแล้ว cooldown ใช้งานง่ายแล้วจัดทีมง่ายแล้วมาดู skill กันครับผม skill แรกน้องจะแปลงร่างอ่ะอันนี้ phase แรกนะพอน้องกด burst ปุ๊บน้องจะทำการแปลงร่างโดยที่ชุดน้องเนี่ยน้องจะสวมชุดเกราะอยู่ที่สิบวินาทีก็คือเป็นชุดตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยน้องจะได้ buff พิเศษส่วนตัวก็คือยิงเจาะเกราะสิบวิก็คือยิงทะลุนั่นแหละคิดง่ายๆนะคำว่าเจาะเกราะของเกมเนี่ยก็คือยิงทะลุผ่านวัตถุไปนะครับผมและก็ลด skill cooldown ของ skill สองลงจาก ยี่สิบ วิกลายเป็น สอง วินาทีแต่ตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะต้องมีการลงทุนในเรื่องของใบ skill นะผมคิดว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยไม่น่าลดจาก ยี่สิบ ไป สอง วินะครับผมเดี๋ยวค่อยไปลงลึกตอนอ่ารีวิวตัวละครตอนได้ test น้องอีกทีหนึ่งแล้วกันนะแต่อันนี้ผมเดาว่าน่าจะต้องกินใบ skill พอสมควรนะครับผมทีนี้พอพูดถึง skill ที่สองแล้วเนี่ยเราไปดูกันครับว่าทำอะไรได้ skill ที่สองเนี่ยน้องจะทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมด ส องร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีน้องเองของ base attack น้องเองนะ ซึ่ง cooldown นานมากอยู่ที่ ยี่สิบ วิ skill ประมาณเนี้ยตัวละคร Pilgrim หลายๆตัวจะมีนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอิซาเบลครับผมอิซาเบลจะมี skill ที่สองทำงานคล้ายกันเลยก็คือทำ damage แต่ว่าทำแต่ศัตรูห้าตัวที่ def สูงสุด และ cooldown การ trigger ก็คือเปิดใช้งานเองนะ skill แบบนี้จะอยู่ที่ สิบห้า วินาที แต่ damage ของ base skill ต่ำแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ โดโรธีเนี่ยทำ damage อยู่ที่ สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ในขณะที่ base ต่างกันแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องเข้าสู่ full burst และเราอนุมานว่า skill น้องเลเวลสิบเนี่ย full burst น้องอยู่ที่ สิบ วินะอ่าน้องกด burst เนี่ยน้องจะมี buff อยู่ที่ สิบ วิ หมายความว่าทุกๆ สอง วิ มันจะเด้ง passive สอง skill ที่สองเนี่ยอยู่ ห้า ครั้ง ถ้าศัตรูมีตัวเดียวอ่ะผมลืมพูดไปนะ skill ที่สองกับ skill burst เนี่ยเท่าที่แปลมานะครับผมสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนก็ส่งมาให้ผมนะว่ามันจะหารตามจำนวนศัตรูที่โดน แต่ถ้าเราสมมุติว่าบอสยืนตัวเดียวหัวโดเดอยู่ใน map และเราตีแบบ Union Raid อะไรอย่างงี้นะบอสมันมีตัวเดียวอยู่แล้วถูกต้องไหมครับผมหมายความว่า skill จะโดนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ที่ สองร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี สิบ ตัวก็โดนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติมอนยืนอยู่เดี่ยวๆเนี่ยแล้วเด้งห้าครั้งเด้งห้าครั้งมาจากอ่า buff อยู่สิบวินะก็คือสองหารห้าอ่าสอง สิบหารสองเท่ากับห้าถูกต้องไหม damage เป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับแค่น้องกด burst ส่วนตัวของตัวเองนะแล้วพาสอ่า skill สองเด้งห้าครั้งถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมเป็นตุมันไม่ใช่ support อ่ะคุณคุณรู้หรือยังว่ามันไม่ใช่ support มันเป็น attacker ที่ไปถือของ supporter สำหรับผมผมพูดอย่างนี้เลยนะแล้วก็ดีด้วยเพราะว่ามันไม่แย่ง overload อ่า attacker Pilgrim เพราะว่า attacker Pilgrim เนี่ยมีเยอะเกินไปพอมีเยอะเกินไปแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยผมให้ร้อยละเก้าสิบเลยนะไม่ได้ drop ของ attacker Pilgrim ง่ายขนาดนั้นบางคนเนี่ยจ่าย สามพันเจ็ดร้อย เพื่อซื้อของ attacker Pilgrim หนึ่งชิ้นเลยนะครับผม skill ค่อนข้างดูดีแล้วสำหรับ skill ที่สองก็คือใช้งานได้นะแต่ผมคิดว่า skill สองน่าจะอัพหลังที่หลังสุดง่ายๆต่อมาเนี่ยมากลับมาดูที่ burst skill อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะมีความสามารถพิเศษซึ่งเป็น signature ตัว ตัวน่าจะตัวแรกเลยนะที่มี skill ประทับตานะครับผมก็คือเป็น mark นะครับผมศัตรูที่โดน mark เนี่ยสามารถสะสม damage ตรง mark ได้นะครับผมตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะแล้วมันก็จะมีเลข damage รวมให้เรานะครับอยู่ด้านล่างเมื่อไหร่ก็ตามที่เลข damage มัน max เนี่ยก็คือเป็นสีฟ้าตามในคลิปวิดีโอนี้นะหมายความว่าอ่า skill เนี่ยมันถึงขั้นที่ mark อ่ะมันเพิ่ม damage มากกว่านี้ไม่ได้ละเพราะว่ามันจะมี cap คิดง่ายๆซึ่ง cap เนี่ยคิดตาม base attack ของโดโรธีและตาม level skill burst ของโดโรธีซึ่งเลเวลสิบเนี่ยทำ damage แดพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Base Attack โดโรธีหมายความว่าโดโรธีสามารถเป็นตัวละคร support ที่อัพดาวได้นะครับผมหลายคนอ่าผมจะพูดกับเพื่อนๆหลายๆครั้งว่า support ไม่ได้ต้องการดาวโดยส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่า skill ส่วนใหญ่จะไม่อิงตาม stat แต่โดโรธีมีอี skill เนี่ยอิงตาม stat ถึงสอง skill เลยนะก็คือ Base Attack ของน้องเองหมายความว่าถ้าคุณอยากให้น้องแรงเนี่ยนอกจากการอ่านอกจากทำของเนี่ยการเพิ่มดาวก็ช่วยเพิ่ม Attack ให้กับน้องได้เล็กน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณอวยน้องเนี่ยการเพิ่มดาวให้เยอะเนี่ยก็ทำให้โดโรธีสามารถทำ damage ให้กับทีมได้ค่อนข้างดีนะครับผม อ่ะโอเคทีนี้ skill นี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าถ้าโดนศัตรูหลายตัวก็ damage น่าจะใช้คำนี้นะน่าจะหารตามจำนวนศัตรูที่โดนหมายความว่าถ้าใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยน่าจะใช้กับบอสที่ยืนเดี่ยวๆอย่างใน Union Raid ได้ค่อนข้างดีนะครับผมถ้าเอาไปใช้ในอ่า ใน พี วี อี การผ่านด่านเนี่ยถ้า monster มีสิบตัวก็โดน damage ตัวละแปดร้อยเก้าสิบก็ถือว่าแรงอยู่ดีนะถ้ามีสิบตัวนะเพราะว่าน้องสกาเลตเนี่ยเขามี burst skill ตีศัตรูทุกตัวทุกแต่อันนี้ทุกตัวนะทำ damage อยู่ที่เลเวลสิบนะ แปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับผมก็หมายความว่าถ้าศัตรูมีอยู่สิบตัวเนี่ยโดโรธีก็ยังถือว่า skill base เปอร์เซ็นต์เฉพาะ base เปอร์เซ็นต์นะแรงกว่าสกาเลตอยู่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่า damage จะแรงกว่านะเพราะว่ายังไงสกาเลตก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามี buff ส่วนตัวด้วยแล้วก็ base เยอะกว่านะครับแต่ถ้าเรามองแค่ base ถือว่ายังแรงกว่าสกาเลตอยู่ดีนะคุณรู้หรือยังว่าทำไมผมถึงแซวน้องว่าเหลี่ยมแม้กระทั่ง role ตัวเองแต่ถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่าผมคิดว่า role อ่า supporter Pilgrim เนี่ยเวลาคุณไป drop ของตามบริษัทมามันมีแค่สองตัวในเกมในปัจจุบันถ้าน้องยังไม่เข้าถ้าน้องเข้าเกมแล้วก็จะมีแค่ลาพันเซลกับโดโรธีนะครับที่สามารถถือของ supporter Pilgrim ได้นะดีมากตรงไม่แย่งของ attacker นะครับผมแล้วก็ปลอมเป็น support นะแต่จริงๆแล้วสำหรับผมมันคือ attacker นะครับผมโดน feeling เหมือนโดน nerf เรื่อง stat เพื่อไม่ให้เป็น attacker แต่ได้ buff ในเรื่องของถือของง่ายประมาณนี้แล้วกันนะต่อมาเป็น skill แรกนะครับผม skill แรกเนี่ยจะยิงกระสุนเม็ดสุดท้ายเมื่อคุณยิงโดนศัตรูเนี่ยเขาจะลด cooldown burst skill ให้กับเพื่อนทุกคน หนึ่งจุดห้าหก วินาทีนะครับผมแล้วก็ผมได้ทำการตัดไลฟ์อ่าตัดการ test จาก live stream นะครับผมว่าหนึ่ง หนึ่ง rotation เนี่ยหลังจากที่เรากด burst แรกของเกมเนี่ยอ่าเราสามารถใช้ เอ อาร์ ปืนปกติเนี่ยยิงใส่ศัตรูได้กี่ magazine นะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะอ่ะเดี๋ยวผมมือนะผมมือ อ่ะนี่คือหนึ่งแม็ก อ่ะคุณนะผมยิงไปได้แค่ magazine เดียวเข้า full burst ละทีนี้พอเข้า full burst เสร็จปุ๊บคุณจะต้องนับ magazine ที่สองละก็คือผมจะนับหนึ่งใหม่เพราะว่ามันลด cooldown ตามแม็กกระสุนครั้งสุดท้ายนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะ reload กี่ครั้งกว่าเราจะเข้า full burst ครั้งที่สอง อันที่สอง อันที่สาม อันนี้ครั้งที่สี่ หมายความว่า ถ้าเรานับไม่นับครั้งแรกเนี่ย reload ไปสามครั้ง อ่ะเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมว่าเราสามารถยิงได้หลังจากเราเรากด burst นะเข้าสู่ full burst ครั้งแรกจนเข้าสู่ full burst ครั้งที่สองเนี่ยน้องสาอ่าถ้าเป็นปืน เอ อาร์ หกสิบ นัดปกติเนี่ยถ้า fire rate พอๆกันเนี่ยเราสามารถยิงได้ประมาณสาม magazine หมายความว่าสาม magazine เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้าหก คูณ สาม ก็ตีกลมๆว่า สี่จุดห้า วินาที มันจะเท่ากับซากุระครับผม ซึ่งซากุระ skill ที่สองเนี่ยเขาสามารถลด cooldown burst skill ที่เลเวลสิบนะครับ ต้องอัพสิบนะ อยู่ที่ สี่จุดแปดสี่ วินาทีนะครับผม ก็ถ้าใครเคยเล่นซากุระเนี่ยคุณจะรู้ว่าถ้าเราใช้ตัวลด cooldown แค่ตัวเดียวที่เป็นซากุระเนี่ยแล้วอัพ skill ประมาณสักห้าเนี่ยมันจะเหลือประมาณสักหนึ่งวิถึงสองวินาทีนะ ก็คือ rotation อาจจะติดขัดไปแป๊บหนึ่งนะครับผม แต่ข้อเสียของ skill หนึ่งเนี่ยผมพูดเลยนะถ้ากระสุนนัดสุดท้ายคุณยิงไม่โดน มันมีโอกาสยิงไม่โดนนะ เพราะเพราะฉะนั้นอัตราแม่นยำจะค่อนข้างสำคัญ ถ้ากระสุนยิงไปปุ๊บ แล้วคุณยิงไม่โดนเอง หรือกระสุนที่มันโดน monster มันไม่โดน ก็คือ damage ไม่ขึ้น มันมีโอกาสเป็นไปได้นะ หมายความว่าคุณจะไม่ได้รับการลด cooldown ของน้องเลย เป็น skill ที่ผมว่าใช้งานค่อนข้าง ลำบากบางจังหวะเหมือนกันนะ ง่ายๆ คือเราเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผม ยิ่งมอนอยู่ไกลเนี่ยผมบอกเลยนะว่าการลด cooldown นี้จืดแน่นอน ถ้าไม่ใช่บอสอะนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็ยังยืนยันนะว่า พี วี อี เล่นได้แต่อาจจะลำบากนิดนึงต้องเข้าใจตัวน้องพอสมควรเลยนะครับ ต่อมาก็คือเมื่อน้องอ่าอยู่ในชุดเกราะก็คือเมื่อน้องแปลงร่างเนาะก็คือง่ายๆคือกด burst พันธมิตรทุกคนเนี่ยจะได้รับการโจมตี part แรงขึ้น ห้าสิบจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเพียงแค่ ห้า วินาที buff คือก้อนใหญ่มากแต่อยู่สั้นมากก็คือ ห้า วิคล้ายๆกับ buff ลิเตอร์นะครับผมซึ่ง buff อย่างเงี้ยจะอยู่ในตัวละครล่าสุดอย่างน้องดีนะครับผมซึ่งน้องดีเนี่ยจะมีอยู่ใน burst skill นะก็คือทำให้เพื่อนที่เป็น attacker เนี่ยทุกคนนะครับแต่เฉพาะ attacker นะตีส่วนที่เป็น part แรงขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยกว่าน้องโดโรธีนะแต่ buff อยู่นานกว่าถึง สิบห้า วินาทีก็คือมากกว่า สิบ วิ เพราะฉะนั้นโดโรธีเป็น buff ก้อนโตแต่อยู่สั้นสรุปให้ฟังนะสำหรับการตี part เฉยๆนะเพราะฉะนั้นบอสที่เป็นมี part เยอะๆอย่างเช่นโมเดเนียมีหัวมีปีกสองอันอันเดเซนมีป้อมปืนสามป้อมซ้ายขวาก็คือหกป้อมตัวละครอ่าบอสพวกเนี้ยจะค่อนข้างที่โดโรธีค่อนข้างที่จะชอบนะรวมไปถึงนีฮิลิสเตอร์ที่มีปืนกลข้างแก้มสองป้อมแล้วก็มีอ่าอ่าเกราะตรงเท้าของน้องสองอันเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีแล้ว phase สองก็มีหัวสองหัวเนี่ยไอ้พวกนี้เรียกว่า part หมดเลยนะเพราะฉะนั้นโดโรธีจะเก่งกับบอสที่ part เยอะมากๆเลยนะครับเพราะทำให้เพื่อนทุกตัวตีแรงไม่ใช่แค่ attacker แต่อย่าลืมนะว่ากด burst ปุ๊บ อยู่แค่ห้าวินาทีสำหรับ buff นี้นะครับผม ทีนี้หลายคนต้องสงสัยแล้วละว่าแทนลิเตอร์ได้ไหม อ่าผมตอบก่อนว่าถ้าให้ผมตัดเกรดแบบที่ผมยังไม่ได้ test นะผมรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยถ้าอ่านแค่เทคเลยนะผมคิดว่ายืนเคียงข้างลิเตอร์ได้เลยแต่ ออกแบบตัวละครมาดีแต่ไม่เหมือนกัน คือไม่ได้เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ทับลิเตอร์ ลิเตอร์ยังคงมีความใช้งานง่ายกว่าในเรื่องของการตีบอส และก็ในเรื่องของผ่านด่าน เพราะว่าลิเตอร์ลด cooldown ได้ดีกว่าอ่ะคุณดูนะลิเตอร์แค่กด burst เขาจะ stack ลด cooldown ได้ สาม ครั้ง ซึ่งลด cooldown ใส่ไปแค่ตัวเดียวมันลดอยู่ประมาณ แปด วินาทีเลยนะครับ หมายความว่า rotation คุณไม่มีสะดุดแน่นอน ถ้ายายกด burst ได้ สาม ครั้งแล้วนะครับผม แล้วก็ลิเตอร์เป็นทั้งตัวบุกและตัวรับที่ดี เพราะว่ามี heal bunker ได้นะครับผม เป็นน้อยตัวมากๆที่สามารถ heal bunker ได้ แล้วก็ buff จะคล้ายๆกับโดโรธีก็คือมี buff ก้อนโตแต่สั้นมากก็คือ ห้า วินาที แต่ว่าโดโรธีอ่าแต่ว่าลิเตอร์ให้เป็น Attack นะครับผมคำถามก็คือตัวอะไรใช้งานง่ายกว่า ผมตอบเลยในตอนนี้ก็คือยายลิเตอร์ใช้งานง่ายกว่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ damage คุณอยากได้แบบพลังกล้ามในการต่อยหน้าบอส โดโรธีชนะลิเตอร์ทันทีครับผม ถ้าคุณต้องการพลังโจมตี เพราะว่าผมแซวน้องโดโรธีว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ใช่ support มันแค่เป็น attacker ที่ปลอมตัวเป็น support แล้วก็ไปถือของ support แทน attacker ตัวอื่นนะครับผม เพราะว่าเป็นหัวหน้าเนาะก็เลยเสียสละให้ลูกทีมได้ถือของ attacker ตัวเองก็เลยยอมไปถือของ support ให้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาพอทำงานกลุ่มเนี่ยเขาก็แจกงานกลุ่มก็คือแจก mark ไปให้เพื่อนๆใช่ไหมพอเพื่อนทุกตัวเนี่ยรุมยิงตัวละครเป็น mark ใช่ไหมพอ mark ระเบิดปึ้มน้องก็จะเคลมผลงาน damage ทั้งหมดเป็นของน้องคนเดียวนะครับผมแหมสุดยอดเหลี่ยมจริงๆเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ส่วนตัวผมนะครับก็สรุปให้ฟังนะ ตัวละครตัวนี้ damage ดีมากใช้งานง่าย แต่จุดเด่นก็คือ content ตีบอสผ่านด่านได้ไหมผมคิดว่าผ่านด่านได้ แต่อาจจะเล่นยากกว่าลิเตอร์พอสมควรนะครับผมแล้วก็ลด cooldown เนี่ยดูดีแต่ใช้งานยากเพราะต้องยิงโดนนะ ถ้ายิงไม่โดนมันไม่ลด cooldown นะครับผมโอเคนะ ก็เดี๋ยวรอ test อีกทีหนึ่งละกันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันนั่งนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ preview skill ของน้องโดโรธีนะ ส่วนตัวผมผมคิดว่าก็เก่งสมเป็นพิลกิมจริงๆนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีคนพูดว่าลิเตอร์กับโดโรธีใครเก่งกว่าอยู่แล้วถูกต้องไหมแต่ว่าส่วนตัวผมอะผมไม่อยากให้พูดถึงตรงนี้เลย ผมมีความรู้สึกว่าตัวละครที่มันมามันมาใหม่เนี่ยมันควรจะทำอะไรได้แปลกกว่าตัวละครตัวเดิมถูกต้องไหมเพราะว่าเราอยากได้ตัวละครตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวละครตัวเดิมที่ดีขึ้นคุณพอใจใช่ไหม ซึ่งลิเตอร์เนี่ยยังคงความเก่งกาจในเรื่องของความครบเครื่องก็จริงครับผม แต่โดโรธีจะเป็น burst หนึ่งที่สุดโต่งในเรื่องของ damage ส่วนตัว ซึ่งไม่เหมือนกับ support แต่เหมือนกับ attacker ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อยากจะกดน้องโดโรธีไหม กดกี่ดาว หรือข้ามไปกดตัวละครตัวอื่น ชอบน้องแค่ไหนก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ